สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้ก็นะครับ อากาศเย็นแหน่จักหน่อยครับพามาไต้เขียดครับมื้อนี้นะพื้นที่หนองแหที่เขาเจ้าถมใช่ล่ะนี่ครับตัวแรก มากับบ่าวบัดบ่าวบอลครับ นี่ตัวแรกปั๊บนั่นใส่ใส่มึงเนาะนี่ครับเขียดอีโม
ทำนิ้วโป้เลย
ยังบัด <laughs> มันไปบ่ได้เด้มันเต้นต่ำเนาะ
มึงเบิ่งแชมพูแหน่ ไม่นั่นแหละ
เป็นไดเป็นไดมีบ่ได้หลายปานใดแล้ว
มีเขียดตัวเดียวกับปลาควาหน่อยตัวหนึง
อ่าเอ้ยไปทางไหน
เขามีละเขามีเขาเบ็ดไว้มีกันไป
ไปทาง เออ
สุดจะแค่อย่างกันยางขึ้น
มาครับมื้อนี้มากับบ่าวบาสนะครับ กับบ่าวบอล
โอ้ยยังมาสมัยนี้ป่ะ
ฮะมื้อนั้นมันรดน้ำเด้เราก็เลยได้มันขุดออกเบิดตัวนี้ต้นไม้มันสิปลูกเฮ็ดหยังวะมีบ่บ่าวบอลทางนั้นหึป๊าดมันคือถมขึ้นสูงแท้เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าเราลักแมคโครเขาเจ้าเดะ
พุทโธ
<laughs> ลักเอาล้ออะไหล่วะ
มีความสามารถนะ
มาครับลองท่าติดตามกันเบิ่งครับ ว่าสิได้พอไปผัดบ่มื้อนี้บ่าวบาสสิเอานกขุมให้ดูโชว์ผลงานให้แล่นไปนำอยู่บ่ไปแล้วครับ มีหน้าที่ให้กำลังใจซักเอาเลย <laughs> มันเป็นหยัง
บิน
มึงคือบ่ดึกออกดึกแหลมเอาแหมมึงสิเฮ็ดหยังเอามึงหนึ่งเนี่ย
ตี
โอ้ยตีพะนะโอ้ยก็ส่ำถูกลูกปืนล่ะตีแหลมบ่ถือมาซั้น
ตีต่อไปอย่างวะเนี่ยเนี่ย
อิหยัง โอ้ย่างมาเป็นโลแล้วครับ ตอนนี้ยังบ่ได้ปลาอยู่ เขียดก็บ่ได้ นกก็บ่ได้ ปลาก็บ่มี ถมเบิดหนีจาก หยังเขียดจิก โอ้ ได้แนวกินบ่เรามื้อนี้
ฟ้องหมด
<laughs> ปลากระป๋องคืออยู่ ขึ้นไปผัดปลากระป๋องนำบ่าวบอนเนาะ
นุ่มใช่ปะ
ยังนกคุ่มบ่ เอาเอาให้ได้ดู ในตู้เย็นก็ยังคาอยู่เดะ
อืมมาตายแล้วไปเจอ
มา ตัวแรกที่เห็น บ่ได้ละมึง
ได้ละกู
โอ้ย เบิ่งในน้ำคือตัวใหญ่ตายห่าแล้ววะ
เป็นขยาย
ต้องขยายนี่ครับ ขยายแท้ <laughs> โอ้ เริ่มหากินยากแล้ว
ต้องกดแล้วก็บอกคอ
บ่พอได้อยู่ไส
บอกคอได้อยู่จ้ะ จุ่มจุ่มจะกล้วยเลย
บ่แม่นเจ้าของเอามาปล่อยแล้วมาซักเอาของเจ้าของอีกบ่
บอลรอบปล่อยมันเลยว่าอยู่นี่เราอยู่
เอ๊ะเอ๊ะ
บอลเขาต้องว่าปล่อยกัน
อู้ ปลาน้อยก็บ่เห็นเนาะ ปกตินี่กุ้งเลยนะหมู่นี่ โอ้ โอ้ ย่างยากแท้เนาะ เด้เขียดอีโม่บาด ตัวละโลคือกันแล้ววะ นี่ครับ
เหยียบเหยียบหัวแล้ว
หน้าหนาวมันบ่ค่อยเต้นดอก มันหนาว โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยเนาะ ย่างยากเว้ย วัด ครับปลาบู่อยู่นี่ตัวหนึ่งครับ นำบ่าวบาสอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ใช่ล่ะ นั่นน่ะนะ เอาตัวใดก่อน
เดี๋ยว
ซักพร้อมกันเลย
อืมหนึ่งสองสาม
อ่าซักพร้อมกันแล้วครับ บ่ถูก <laughs> ของบ่าวบาสบ่ถูก
มาหนึ่งครับ
<laughs> นี่บ่าวบอลฝีมือบ่าวบอลครับ ตัวบักใหญ่หนึ่งว่ามันติบักหนึ่งนี่
มันสิไปจั่งใดบัดนี้
ไปบ่ได้แล้วมันขุด มันขุดลัดเลยตัวนี้ ย้านแต่กูย่างข้ามเนาะ
ขาแม่นอยู่ดอกกู
โอ้เลิกปานนี้กูบ่ข้ามนะ
นี่มีหมึงเหยียบไปอยู่
โอ้สรรหาแต่แนวเปียกน้ำ
บ่เปียก
เอาใส่ในถุงก็ได้ ในของมีปลาอยู่บ่
หึมีแต่เขียด
ได้เขียด
ทำได้บ่ล่ะหม้องนี้
ใส่ใส่โอ้เอาเลยเอาเลยได้เด้อ
บ่ได้กับมาดอกกู
หมาคัก
อืมมึงมาคักๆแล้วมึง
หมาคักละ
ไปก่อน
ใส่อะห้อย
นี่ก็อีกตัวนึง
นั่นอีกตัวหนึ่งบอล
เดี๋ยวมาเลย
อืมเห็นอยู่
อืม โอ
เหยียบ้เป็นหมานะมึงก็ได้
ซักบ่ถูกหมาคักๆแล้วนี่ถูกบ่
ดู
อืมอืม
ง่วงง่วง
ถ้ามัน
หมาคักหลา
ว้าวว้าบ่าวบอลเอาขึ้นอีกตัวหนึ่งแล้วครับ หลังจากย่างมาสามกิโล
ไปส้ม
เอามาโชว์ดูบอลเนี่ยครับอีกหนึ่งตัวของบ่าวบาทบัดนี้
เอ้ามาถือ
บอกแล้วหมาคัก
บ่ถืออีกแล้ว
อืม
บักหมา
หมาคักตูกใหญ่
แม่ ตกใหญ่นึง
ดังปึกบ่นึงว่ามันฟังเข้าขี้ดินบ่บาด
มันถูกต้นธูปบ่
นี่ป่าอยู่เทิงพี่กูสาวตรงไหนไต่กูนะโอ้มาอยู่กู
บักหมา
หมาคัก
กูนึกว่ามันถืออยู่เด้เมื่อกี้นี่
อ๋อตูนี่อยู่น้ำมันนี่ล่ะ
เอาหาดีดี
น้ำมันเลี้ยวไปเลย
อุ่นเนาะ
บ่ขุ่นมันก็ไหลคือเก่าน้ำมันไหลออก เขาเจ้าเปล่งน้ำออกเลยจักหน่อยก็แห้งตัวนี้
อุดแมงเอ้ยมาดีป่ะ
บ่ได้อีหลีน่ะป๊อดตัวบักใหญ่เลยบัด
อืมในรอบนี้มันตัวใหญ่
นี่ตัว
โอ้
ไฟแจ้งแจ้งต้องหาเด้อไฟแจ้งแจ้ง
ขี้ร้ายดีวะ
มาอยู่กู
เฮ็ดบ่ทดสอบเด้อ
อย่าว่าสิพาย่างข้ามอีหลีเถอะเว้ย
ย่างดีย่างดี
สามเยอะ
เปียกเลยเดะนี่
อยากกินกัน
มันก็จังไรเนาะมันมาขุดนั่นนั่นตัวหนึ่งบาดปลาบูมึงบ่ได้มึงหมาคักๆมึงบาดนี่
ยอมเป็นมาไปหนึ่ง
เกือบก็บ่เอาข้ามไปอย่างดี
เอาไว้ถุงเนี้ย
เอาปลาก่อนหั่น
เอาไว้ผมคิดเนี่ย
โอ้ยหมาคักล่ะจับซุบปานนั้น
ถือบ่
จ่อหัวมันปานนั้น
<laughs> เอาบัดเอา
ทำได้ทำได้
ข้ามได้ อ๋อ
ดึกเกือบข้ามให้มัน
โอ้ยปลาหมึกแห้งมึงนี่ก็ได้ เอาเฮ้ย
ไป
ไปยังไง
ข้ามไป
โอ้ยยังวะไปต่อออกก่อน
แต่มันติดฟ้องเลยกูความกว้างกูได้เปรียบเลยกูเห็น
มันคุ้นแล้วบาดนี่ปัญหาเลย หม้องนี้เบิ่งปลาดีแล้วบ่บอล
มึงเนาะไฟเห็นส่ำนี้เดะ
ปลามันออกเบิดแล้วนี่
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
นั่นวะ
เราผมผมมัน
โอ้โดดขวมกล้องกูนั่นแหล้ว
ว่ายัง
กันน้ำอยู่ดอก
เออกันน้ำอยู่
น้ำออกน้ำออก
กันน้ำออกหึได้อยู่บ่ไปครับอย่าเด้ทั้งกล้องทั้งโทรศัพท์เลยสูคือมีแนวค้ำคือบ่มีแนวค้ำนำสูบัดนี้เอ้า
นี่เดียว
โอ้โอ้
นี่นี่มีรองเท้าอยู่นี่ห้อยตีนนิดหน่อยนี่
โอ้ โอ้เปียกแล้วดาก
มาของ
ซักปลาก็บ่ถูก
โอ้เมงมันเลยครับ
บักใหญ่หนึ่งมาครับเห็นอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้เอาถ่ายลงบ่เห็นดอก โอ้บ่ถูกแล้วบักนี้
โอ้
ขี้ไหลอีหลี
ไม่เหมือนแม่ตา
ขี้ไหลอีหลี
ตัวนึง
ตายตัวหั้นปลานอนให้สากแท้ๆยังสากบ่ถูกเนาะโอ้ฝีมือตก
ว่าเป็นไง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 ก็มีป่าแยงแม่นถือหล่น
โอ้เบิ่งหนึ่งก็ตัวบักใหญ่
ลองเห็นมันด้วยจักตัวด้วย
โอ้น้ำมันลงหลายเติบตัวนี้แสดงว่าเขายังสิเอาน้ำออกอีกอยู่แม่นบ่นี่มันสิถมเบิดอีหลีนะ
พูดซื่อผมเบิดมันบ่มีปัญญาผมเบิด
อืมไปหมดไปหา
เบิดแนวเฮ็ดก็ถมหนองแหล่เล่นตั่วมันบ่มีแนวกินงบเดะ ไสล่ะบาสคือเงียบแท้ปลาแหม ครับผมตอนนี้ก็ย่างมา หลังจากไต้เขียดเมื่อกี้นี้ ได้เขียดสองตัว โอ้ รอยเขาเจ้าดักเอาปลาตัวนี้ หม้องเขาเจ้าสูบน้ำปล่อยน้ำออกครับ อืม โอ้ แห้งหมดแล้วตัวนี้ โอ้ ว่าอยู่ปลามันคือบ่มีวะ มันสิสูบออกเบิดเลยบ่วะ คือลามไปหนาแล้ววะ เดี๋ยวมื้อเช้าสิลงมาเบิ่งอยู่ มันป้านคูขึ้นสูงสูงเพื่อว่ามันสิบังอันนี้บ่ บังบ่ให้คนทางนอกเห็นบ่ว่ามันเฮ็ดหยัง เห็นแต่ปลาขึ้นซอบ่บัด ลองดู ครับ เอ้อ ไข่ออกบาดนี่เว้ย ถือบ่
หาครับ
โอ้ บาดมันซักบ่ถือจักตัวเลย ฟิล์ม ได้จักตัว เอาใส่ในบาดเด้อ ใส่บ่ดู โอ้ เอื้อ โอ้ ลมคือเย็นจ่อยจ่อยจั่งซี้วะ เนี่ยเขียดอีโม่ ไป เอาคือเก่า กูบอกกูนบ่นี่
ว่าตกเอาตัวนั้นว่า
นะครับ เขียดอีโม่ นี่ครับ ตกปั๊บ เอาเบิดซุแนวมื้อนี้ โอ้ ลมหนาว มาแล้วครับ ว่าอันสิเบิดหนาวแล้วยังบ่เบิดหนาวอยู่ มาครับ ไปท่าชมกันต่อ มา มาบัด มาครับบัดนี้สรุปยอดครับ
บ่เท่นะขานที่
คือบ่เทละ
แต่ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ย ได้หลายหลาย
เดี๋ยวเมียหนึ่ง
เทิงเขียดเทิงปลา
มีเขียนสอง
ผมเขียดสองตัวหนึ่งบ่ นะครับ มื้อนี้ก็ได้ปลา
อ๋อเหนียว
ฮอดสิบตัวบ่นี่
เฮ้ยเขียนออก
ฮึ อ๋อ อ๋อ เฮ็ดเอายากอยู่ บอดคุบมาคุบมา ออกจากได้ปะ นะครับ กับในของนี่ก็ คือบ่เอาวะ นี่ครับ
เขียนโอ้
กับเขียดอีโมครับ อยู่ในของนี่ก็พอมีพอได้ผัดอยู่
พี่ครับ กิน
<laughs> มุนอะยะ
มันมาแต่หาเก่าแล้ว
แบต ไฟแบตก็เบิด ไฟมาแบตก็เบิดแล้วนี่ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ ขอจบคลิปนะครับ สิว่าพามาไต้เขียดก็บ่แม่น สิพามาไต้ปลาก็บ่แม่น ไต้นกก็บ่แม่น <laughs> มาย่างเล่นซื่อซื่อครับ ปลาก็บ่ได้ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ทาง YouTube อีสานบ้านบ้าน Channel แหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ